ทุกคนค่ะ ทุกคนกำลังเตรียมตัวไปงานไลปอนเอฟนะคะ ที่ตลาดศิวะนครปฐมกับ โฟกัสค่ะ featuring สี่ป้า นี่นะคะป้าแตงจ้าหันมาหน่อยแล้วหน่อย สวยแล้วสวยแล้ว เตรียมตัวนะคะ ไลปอนเอฟไลปอนเอฟ นี่เรากำลังจะเดินทางนะคะ โฟกัสสี่ป้าไปงานไลปอนเอฟที่ แล้วก็น้องตองสุดสวยจ้ามาแทนป้าแอนนี่นะจ๊ะ วันนี้ป้าแอนนี่นะคะเนี่ยค่ะ
cover เป็นที่โฟกัส
สวยงาม ไหนหมุนตัวดิลูกหมุนตัว เออ ไป
cover เป็นที่โฟกัสนะคะ
ไปนครปฐมกัน ไป สนุกแน่นอน เจอกัน น้องมู น้องมูเตรียมตัวไปไลปอนเอฟนะคะ